ลูกเชื่อพระองค์จงใจ เชื่อในพระองค์ ความมืดมัวกันลูกไกล แต่ ลูกเชื่อพระองค์
สวัสดีครับพี่น้องผู้ฟังและพี่น้องคริสตชนที่รักในพระคริสต์เจ้า วันนี้เป็นวันเสาร์ก็เป็นวันสุดท้ายของสัปดาห์ และพวกเราก็ได้รำพึงเรื่องของท่านอับราฮัมมาจนถึงเวลานี้ เราก็เห็นว่าเป็นบุคคลที่พระเป็นเจ้าเลือกสรรเป็นพิเศษให้เป็นบิดาของผู้มีความเชื่อ แต่เนื่องจากว่า ท่านไม่มีลูกนางซาราที่เป็นภรรยาก็ยุให้สามีนั้นมีลูกกับนาง เพื่อจะได้เป็นผู้รับมรดก แต่เหตุการณ์ไม่เป็นเช่นนั้นนี่ครับพระเป็นเจ้า สำแดง พระองค์เองแก่อับราฮัมที่หมู่บ้านโอ๊กของมัมเรเขาเงยหน้าขึ้นมองก็เห็นชายสามคนยืนอยู่ใกล้ตน ทันทีที่เห็นอับราฮัมก็วิ่งจากประตูกระโจมไปต้อนรับและกราบลงที่ที่พื้นดินพูดว่านายเจ้าขาถ้าท่านโปรดปรานข้าพเจ้าโปรดอย่าผ่านผู้รับใช้ของท่านไปเลย ข้าพเจ้าจะไปเอาน้ำมาล้างเท้าให้ท่านเชิญท่านพักที่ใต้ต้นไม้นี้เถิด ขอให้ข้าพเจ้านำอาหารมาให้ท่านสักเล็กน้อยท่านจะได้สดชื่นมีกำลังเดินทางต่อไป ท่านมาถึงบ้านข้าพเจ้าแล้วขอให้ข้าพเจ้ารับใช้ท่านเถิด เขาทั้งสามจึงตอบว่าจงทำตามที่ท่านพูดนั้นเถิด ขณะที่คนทั้งสามกำลังกินอาหารเขาเหล่านั้นถามว่านางซารายภรรยาของท่านอยู่ที่ไหน อับราฮัมตอบว่านางอยู่ในกระโจม คนหนึ่งพูดว่าปีหน้าเราจะกลับมาหาท่านอีกแน่นอนนางซารายนางซาราของท่านภรรยานางซาราภรรยาของท่านจะมีบุตรชายคนหนึ่ง เหตุการณ์นี้เราก็จะทำ จะทำให้เราได้มองเห็น ว่าอับราฮัมได้รับแขกสามคนที่มา ก็หลายคนก็แปลความหมายว่าเป็นพระบิดาพระบุตรที่และพระจิตที่มาในรูปแบบของมนุษย์มาหาอับราฮัม ซึ่งในช่วงนั้นอับราฮัมนั้นคิดมาก เพราะว่า พระเป็นเจ้าสัญญาแต่ในเวลาเดียวกันตัวเองก็แก่ชราภรรยาก็แก่ชราและจะมีลูกได้อย่างไร คราวนี้ อย่างที่พวกเราได้รู้ว่าพระเป็นเจ้าทรงกระทำสิ่งที่มนุษย์ทำไม่ได้ และไม่มีอะไรที่พระเป็นเจ้าทรงกระทำไม่ได้เนี่ย ในวันนั้นก็อับราฮัมเองก็รอรับ รอรอ หลังจากพักเหนื่อยเนี่ยก็ไปเห็นชายสามคนก็มาอย่างที่พวกเราได้ยินเมื่อกี้นี้ เราเห็นธรรมเนียมของชาวยิวที่ว่า เวลาแขกคนไปมาเนี่ยต้องต้อนรับเหมือนกับต้อนรับเขาเหมือนกับต้อนรับพระผู้เป็นเจ้า ฉะนั้นทุกสิ่งทุกอย่างที่มีก็เอามาให้เขากิน อย่างนี้แหละเป็นความมีใจกว้าง ความเชื่อมั่นว่า สิ่งที่เสียไปนั้นจะได้รับการตอบแทนโดยพระเจ้า คราวนี้ เวลาสามสามเทวเทวทูตสามคนหรือว่า ในรูปแบบที่ว่าจำแลงของพระเป็นเจ้ามาเนี่ย ก็มีการทำนายไว้เลยว่าในปีหน้ามาเนี่ยซาราก็จะมีลูกชายคนหนึ่งให้เชยชม เราจึงเห็นว่า เมื่อพระเป็นเจ้า ทรงคุมสถานการณ์ทั้งหมดตั้งแต่ในอดีตปัจจุบันและอนาคตเนี่ย พระองค์เป็นผู้ที่วางแผนสำหรับประวัติศาสตร์ เป็นต้นประวัติศาสตร์แห่งความรอด และพระองค์เป็นผู้วางแผนความรอดให้แก่พวกเรา เราจะต้องมีเวลาที่จะมองดูแผนการของพระองค์พี่น้อง คุณพ่อมีเวลาไหมคุณแม่มีเวลาไหมคุณลูกมีเวลาไหมที่จะที่จะวางแผนกับพระเป็นเจ้า และพระเป็นเจ้าพูดเราได้ยินหรือเปล่า หรือว่าทำหูทวนลม พระเป็นเจ้าบอกเราเราทำไหม บางทีวันอาทิตย์มาเสียงระฆังเนี่ยมันก็เป็นการเชิญ ทั้งทุกคนในครอบครัวนั่นแหละแต่ทำไมลูกไม่มามีแต่แม่กับพ่อ หรือบางทีมีแต่คนแก่ เพราะบางทีเราอวดดีเราคิดว่าแผนการของเราดีกว่าพระเป็นเจ้า เราไม่อยากฟังพระเป็นเจ้าเพราะทำให้เกิดความลำบากใจ หรือลำบากกาย การเดินไปวัดก็เป็นเรื่องของ การเสียเวลา ลำบาก ไหนจะฝนตกไหนจะแดดออกไหนจะข้าวยังเอ่อยังไม่เสร็จหรืออะไรต่างๆนี่เรามีเหตุผลร้อยแปดพันอย่างพี่น้อง เพราะว่าเราไม่ไว้ใจในพระเป็นเจ้า ฉะนั้นเราจึงต้องการที่จะลงทุนด้วยตนเอง ซึ่งเราก็ทราบอยู่ว่าระหว่างเรากับพระนั้น พระเจ้าต้องใหญ่กว่าเราแน่นอน ถ้าพระองค์เป็นผู้ที่ รับทราบเรื่องราวทั้งหมดเกี่ยวกับเราแล้วพระองค์ก็จะประทานสิ่งที่ดีที่สุด ให้แก่เราแต่ละคน แต่เราจะต้องฟังพระเป็นเจ้านะครับ สมเด็จพระวรสารนั้น ก็จะพูดถึง นายร้อยคนหนึ่ง เป็นชาวโรมันนะครับมาเฝ้าพระองค์ทูลอ้อนวอนว่าพระเจ้าข้าผู้รับใช้ของข้าพเจ้าเป็นอัมพาตนอนอยู่ที่บ้าน ต้องทรมานอย่างสาหัสพระเยซูเจ้าตรัสกับเขาว่าเราจะไปรักษาเขาให้หาย เห็นไหมครับทุกครั้งที่มีเรื่องมีราวพระ พระเยซูเจ้าไม่เคยเฉยเมยเลย รู้ว่ามีความเดือดร้อน ก็พระองค์ก็จะต้องตอบสนองทันที ก็เป็นตัวอย่างที่ดีแก่พวกเราเหมือนกันว่า ถ้าเรามีน้ำใจเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ต่อคนอื่น ที่จะช่วยคนอื่นได้เนี่ยอัศจรรย์ก็เกิดขึ้นได้เหมือนกัน แต่นายร้อยทูลตอบว่า พระองค์เจ้าข้าข้าพเจ้าไม่สมควรให้พระองค์เสด็จเข้ามาในบ้านของข้าพเจ้าแต่ขอพระองค์ตรัสเพียงคำเดียวเท่านั้นผู้รับใช้ของข้าพเจ้าก็จะหายจากโรค แต่ยังมีการอธิบายไปว่าเจ้าของตัวเขานั้นก็ใหญ่พอสมควรที่จะสั่ง ลูกน้อง แต่ว่าตอนนี้ก็อยากจะบอกกับพระองค์ว่าไม่สมควรเลยที่บ้านของตัวเองจะได้รับ การเสด็จเยี่ยมของพระเยซูเจ้า นี่ครับ และพระเยซูเจ้าก็กล่าวชมเชย ต่อหน้าทุกคนว่า ความจริงเรากล่าวกับท่านว่า เราไม่เคยได้พบใครที่ อิสราเอลนะที่มีความเชื่อมากมายเช่นนี้ วันหนึ่งอเล็กซานเดอร์มหาราช ซึ่งเราก็ได้ยินว่าเป็น กษัตริย์ที่ยิ่งใหญ่เป็นจักรพรรดิที่ยิ่งใหญ่ของกรีกนะครับ ซึ่งกรีกตอนนี้ก็แย่ การเงินการทองก็แย่มากเลยเนี่ย เข้ามาใน ระบบของ สหพันธ์ยุโรปตอนนี้ก็แย่เพราะว่า คนไม่มีงานทำ แล้วก็ ปัญหาเศรษฐกิจนี่ต่ำสุดแล้ว นะครับอเล็กซานเดอร์มหาราชในสมัยนั้นเป็นผู้ที่ยิ่งใหญ่ที่สุด เป็นผู้ที่ครองอาณาจักรที่กว้างที่สุด ที่คนคนหนึ่งสามารถมีได้นี่นะครับ ก็มีเรื่องราว เล่าสู่กันฟังว่าวันหนึ่งพระองค์ป่วยหนัก และพระองค์ก็เรียกให้หมอมา หมอคนนี้ก็รักษาพระองค์เป็นหลายปีดีดักแล้วล่ะ แต่ว่า ในวันนั้นก่อนที่หมอจะมาถึงก็ จักรพรรดิองค์นี้ ก็ได้รับ กระดาษแผ่นหนึ่ง เตือนพระองค์ว่า หมอที่รักษาพระองค์เนี่ย จะฆ่าพระองค์ ด้วยยาพิษ เพราะว่า มีฝ่ายศัตรูที่ ต้องการที่จะ จ้างเขามาให้มาฆ่าฆ่าพระองค์ และพระองค์หวั่นไหวไหมครับ ไม่หวั่นไหวเลย เพราะเวลาที่ หมอคนนี้มาถึงเนี่ย หมอคนนี้เขาก็ต้องรินยาสมัยก่อนมีแต่ยายาน้ำเท่านั้นนะ รินยาลงไปในแก้วน้ำ ให้พระเจ้าอเล็กซานเดอร์มหาราชเนี่ยดื่ม หลังจากที่ดื่มไปแล้ว พระเจ้าอเล็กซานเดอร์มหาราชก็ยื่นกระดาษแผ่นนี้ให้หมอได้ได้อ่าน ที่มีใจความว่า ระวังเพราะว่าหมอ จะมาวางยาพิษ พระมหากษัตริย์ จักรพรรดิองค์นี้ แล้วก็ดูว่าเออนี่จักรพรรดิเขาไว้ใจในในหมอคนนี้มากจนถึงขนาดที่ว่ากินยา ไม่ไม่ได้บอกว่านี่หรือจะมาฆ่าวัวหรือเปล่าไม่ใช่ เอามาเลยเอายามาให้กินเพราะมีความไว้ใจ ไว้ใจมากๆก็เลย ก็เลยกินยาที่เขารินมาให้ ในพระวรสารวันนี้เราก็เห็นว่า ในร้อยคนนี้ไว้ใจในพระเยซูเจ้ามากที่สุด ประโยคที่เราก่อนรับศีล ที่พากันสวดนั้นก็คือประโยคที่เรามาสวด ข้อความที่นายร้อยเป็นคนพูดกับพระเยซูเจ้าเอง ว่าพระไม่จำเป็นจะต้องมาที่บ้านถ้าพระองค์ตรัสคำเดียววิญญาณข้าพเจ้าก็จะบริสุทธิ์อะไรทำนองนี้อ่ะพี่น้อง ฉะนั้นเราจึงเห็นว่า พระวาจาของพระเป็นเจ้า ที่ ตรัสกับเขาในวันนั้น ก็คือชมเชยเขาว่าเขามีความเชื่อ ในพระองค์ การรักษาของพระองค์หลายครั้ง ก็มาจากการที่คนเชื่อในพระองค์ว่าพระองค์ทำได้ และพระองค์ก็ทำให้เขาเห็นจริงๆว่า บุคคลที่มาหาพระองค์เรียกร้องขอ การรักษานั้นได้รับ พระพรของพระองค์หมดทุกคน คราวนี้ถามอีกว่ามีไหมคนป่วยเยอะแยะในสมัยนั้นยังมีอีกหลายคนแต่มันจองหองพองขนน่ะ ไม่ต้องการที่จะพบกับ พระเยซูเจ้าเลย โรคเรื้อนก็ไม่ใช่ทุกคนหาย ไอ้คนที่ไม่มาหาพระองค์ก็มี บรรดาฟาริสีเนี่ย ซึ่งเป็นบอกว่าเป็นคนที่มีหน้ามีตาเป็นคนที่โอ้โห ไปไหนมาไหนเนี่ย เป็นคนแบบคนชั้นสูงเป็นคนไฮโซ แล้วเป็นไงครับ สิ่งที่เขา ประพฤติสิ่งที่เขา กระทำต่อพระเยซูเจ้านั้นทำให้เขาไม่ได้รับพระพรที่พระองค์ประทานให้คนอื่นเลย ดังนั้นเราจึงต้องมีใจสุภาพถ่อมตนแล้วก็ ทุกครั้งที่เราสวดก็ ขอบคุณพระเจ้าสำหรับพระพรที่พระองค์ประทานให้แก่เรา แม้เรายังไม่ได้รับนะครับพี่น้อง อยากจะได้ฝนก็บอกขอบคุณพระองค์นะที่จะให้ฝนไปในอนาคตเนี่ย หรือขอบคุณพระองค์ที่จะแก้ปัญหาให้เราลูกเต้ากำลังป่วยหรือบางคนเนี่ยกำลังจะเรียนสูงขึ้นไปเราก็มีปัญหาแต่ขอบคุณพระองค์สำหรับการแก้ปัญหาที่พระองค์จะประทานให้แก่เรา อันนี้ต่างหากที่ทำให้เรา อยู่ใกล้ชิดกับพระผู้เป็นเจ้าผู้ซึ่งทำได้ทุกอย่าง และ สามารถที่จะช่วยเราได้ถ้าหากเราไว้ใจในพระองค์ ก็ขอพระผู้เป็นเจ้าประทานพระพรให้พี่น้องมีความสุขใจสุขกายนะครับสวัสดีครับ
ข้อรำพึงจากพระวาจาที่ท่านรับฟังจบไปแล้วนั้นโดยพระอัครสังฆราชหลุยส์จำเนียรสันติสุขนิรันดร์